ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงจับตามองของชาวโซเชียลทั้งประเทศ คู่บ่าวสาวเวียดนามสาวสวยระดับดารา แต่งงานกับชายหน้าตาธรรมดาที่เรียบง่าย จากเหตุการณ์ที่กำลังเป็นไวรัลในโซเชียลเวียดนามขณะนี้ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ติดตามเรื่องราวชุมชน และวัฒนธรรมชนเผ่าในประเทศเวียดนาม ฝ่ายหญิงแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าที่มีลวดลายสีสันสวยงาม หน้าตาสวยสะดุดตามาก ทำให้คนในโซเชียลจำนวนมากกล่าวถึงความน่ารักและดูสง่างามของเธอ ฝ่ายชายแต่งชุดชนเผ่าเช่นกัน แม้หน้าตาจะดูธรรมดา เรียบง่าย แต่ก็ได้รับคำชื่นชมในความเป็นธรรมชาติและความจริงใจที่ถ่ายทอดออกมา หลายคนในโซเชียลเวียดนามแสดงความคิดเห็นในเชิงว่า หนุ่มเผ่าได้แฟนสวยระดับดาราเลย ความรักไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีเท่านั้น หัวใจต่างหากที่สำคัญ นี่แหละความเรียบง่ายแต่น่าชื่นชมของวิถีชนเผ่า เหตุการณ์นี้กำลังได้รับความสนใจจากคนทั้งในและนอกประเทศเวียดนาม เพราะแสดงให้เห็นถึงความงดงามของความรักที่เรียบง่าย และการยอมรับในความแตกต่างของรูปลักษณ์ภายนอก ทำไมเรื่องนี้ถึงโดนจับตามอง ความคอนทราสต์ของรูปลักษณ์ ฝ่ายหญิงโดดเด่นด้วยความงามแบบชนเผ่า ผิวขาว รูปหน้าเป๊ะ และการแต่งนางงามสะดุดตา ขณะที่ฝ่ายชายมีใบหน้าเรียบง่าย ความแตกต่างนี้สร้างจุดเด่นและเป็นจุดสนใจบนโลกออนไลน์ แรงสะเทือนทางวัฒนธรรม ชุดและฉากแวดล้อมของภาพน่าจะสะท้อนขนบธรรมเนียมชนเผ่าเวียดนาม อาจเป็นกลุ่มม้ง ดาว หรือหมู่เผ่าอื่นในเขตเหนือ ผู้ใช้โซเชียลถูกเรียกว่า ไวบ์ชนเผ่า ซึ่งตีความได้ทั้งในเชิงสวยงาม และแทนคุณค่าทางวัฒนธรรม บริบทเกี่ยวกับงานแต่งแบบชนเผ่าในเวียดนาม พิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมมักมีขั้นตอนเสนอสู่เครือญาติ หรือ เล่หย่ำเงาะ และมีการแลกเปลี่ยนของเซ่นไหว้ เช่น ผลไม้ เบญจรงค์ ผ้า และเงินทอง ชุดประจำเผ่า แต่ละกลุ่มจะมีลวดลายเฉพาะ และสะท้อนสถานะทางสังคม หากเป็นฮมงที่เวียดนามเหนือ ก็อาจใส่ผ้าสีดำแดง มีประดับลูกปัดสีสด ความเห็นของชาวโซเชียล แสดงความคิดเห็นทั่วไปบน TikTok หรือ Facebook ได้แก่ พระเอกจืดชืด แต่เขามีความจริงใจในสายตา ความรักที่งดงามไม่ขึ้นกับหน้าตา เหมือนได้ดูซีรีส์ชีวิตในวิถีเผ่าเลย นอกจากนี้ชวนให้หลายคนเซิร์ชแบบขยาย เช่น Vietnam Hill Tribe Wedding หรือ Hmong Wedding in Vietnam เพื่อหาว่าสถานที่ไหนและชนเผ่าใดอยู่เบื้องหลัง
ตอนนี้คนโสดหน้าตาดีทั้งโลกโซเชียล ได้แต่อิจฉาทั่วประเทศ เรื่องของความรักต่างหน้าตาแบบนี้มักจะกลายเป็นไวรัลได้ง่าย เพราะมันกระทบใจคนโสดทั่วประเทศ หลายคนคอมเมนต์แนวนี้กันเยอะ เช่น คนสวยก็ยังเลือกคนธรรมดา แล้วเราล่ะ ใครจะเลือกบ้าง หน้าตาไม่ใช่ทุกอย่าง ความจริงใจต่างหาก ขอแค่มีเงินกับนิสัยดี หน้าตาไว้ทีหลัง โลกนี้ไม่ยุติธรรม คนหล่อบางคนยังโสดอยู่เลย บางคนยังไปถึงขั้นทำมีมหรือพาดหัวว่า เมื่อคนหน้าธรรมดาได้แฟนสวยระดับนางฟ้า โลกโซเชียลหัวใจสลาย ความรักไม่ต้องการเหตุผล แต่ต้องการความกล้าเข้าหาเหมือนพี่คนนี้
รักแท้ไม่เคยถามว่าเธอหน้าตาดีไหม แต่อยู่ที่ใจว่าแท้จริงหรือเปล่า หล่อไม่หล่ออยู่ที่ตา สวยไม่สวยอยู่ที่ใจ คนจะรักกันจริง มันไม่เกี่ยวกับรูปร่างภายนอก เธอสวยระดับนางฟ้า แต่กลับเลือกคนธรรมดา แสดงว่าเธอมองที่คุณค่าภายใน คนหล่อเขาหมดกันแล้วครับ เหลือแต่คนจริงใจอย่างพวกเรา หน้าตาธรรมดา ถ้าพกเงินมาเป็นปึกๆ ก็น่ารักได้เหมือนกัน เขาหน้าตาธรรมดา แต่สัญญาได้ว่าจะไม่ธรรมดาเวลาอยู่กับเธอ อย่าเพิ่งหมดหวัง คนธรรมดาก็มีสิทธิ์คว้าหัวใจนางฟ้า เขาทำได้ เราก็ทำได้ แค่ใจกล้าเข้าไว้ โสดวันนี้ไม่ใช่เพราะไม่ดี แค่ยังไม่ถึงคิวเท่านั้นเอง